ให้เบิ่งความสวยงาม ฤดูกาลนี้ก็คือดอกคูณเนาะคุณนะโอ้ยแสงแดดเยี้ยงตาเรา ไปค่ะมาอะไรสัน มาอัปเดตจุดชมวิว location โอ้ยปุ่นถ่ายได้บ่จานนี่ไข่ปิ้งไข่ปิ้งมาสัน
ถ่ายรูป
ถ่ายโลดมาสันเบิ่งเด้อปุ่น อัน
ห่วงไปทำไม
อืมเนาะเราก็ต้องขออนุญาตเนาะอุ้ยแล้วเป็นคนดังเด้อพี่น้องผู้ดักกำลังดังคนดุย <laughs> ดัง
ใครจะมาดังก็ก่อย
ขอบคุณนะคะสันป้าว่าสันเดินต่อสันหน่าอันลาดแล้วกับปิดอันนี้แหละอันดอกคูณเนาะพี่น้องงามงามเนาะช่วงฤดูกาล
ทางต้นดอกคูณจำไม่ด
อืม แมนี จำไม่ดีแล้วว่า
ต้นคูณไม่ด
เออนี่แหละ
ี
อยู่ที่เขาบังเหยเนาะอยู่หน้าวัดเขาบังเหยก็ดีเนาะหน้าร้านเรา
ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งไข่ปิ้งโอ้ยเอาสั่น อันนี้ก็อยากให้เบิ้งเนาะปุ่นน่ะพี่น้องจ๋าหน้าฤดูกาลนี่ก็
อันนึ่ง
เบิ้งดอกคูณเด้องามงามพี่น้องจ๋าปุ่นน่ะ อืม เป็นสัญลักษณ์ของเดือนนี้อีหลีเด้อเนาะช่วงหน้าเทศกาลนะ ไปว่าสัญญางย่างไปใส่ย่างยาวๆไปทางคุณเนาะพี่น้อง อัปเดตไปเรื่อยๆว่าสัน นี่ค่ะแม่ค้าเพิ่นก็ยิ้มเป้ยแต่ว่าซื้อเราไปแล้วเนาะอืมอันนี้ก็เอามาเดินอีกช่องนึงเพิ่นว่า
ถ้าเราหวานบ่เอาเตี๋ย
ไป ฮะ
ไข่มุดเตี๋ย
ข่อยเจ้าไป <laughs> ข่อยบ่มีอันเวลาแกงกิน
เงินหลายแล้วมาเลาะอย่างเนี่ย มาเลาะถ่ายรูปโอ้
เอามาเลาะทายนี่แหละเออ
ย
พูดอ่ะ
ผู้ให้อะยับมาเอาใส่กล้องน้ำลาย
พูดน่ะ
อยากอาย
เบิ่งเพิ่นเทลงเด้อพี่น้อง สดสดเบิ่งอุ้ยเนาะพูดน่ะ ไข่มดแดงเนาะก็มีอืม
มีแต่แม่เป้ง
เบิ่งดูพูดน่ะสะอ่อนเนาะเบิ่ง เบิ่งขนมขนุนไอ้นี่ก็มีเนาะอีสานบ้านเฮาบ่ได้อดได้อยากเด้อคักกว่าภาคใต้เด้อว่าซั่นว่ากะโปรโมทให้ไปบ่แม่นว่าไปประโคมบ่ดอกแต่ว่าอยากให้เบิ่งว่า
สตงสตอ
ภาคอีสานเฮาเนี่ยเออภาคอีสานเฮานี่เนาะ
อีสานมีทุกอย่าง บ่น้อยหนาผู้ใด
มันมีครบไม่น้อยหน้าเนาะขนาดเฮาอยู่จังหวัดชัยภูมิเด้อนี่มันบ่
แรงแหงขนาดเด่นวะเตี้ย
เออ นี่ขนาดหน้าแล้งนะมันบ่แล้งเนาะแล้วเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ที่เพิ่นเอามาวางขายเด้อค่ะ จังหวัดชัยภูมินะคะ ที่เขาบังเหยหน้าวัดเขาบังเหยเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องบ่แม่นหยังเด้ผู้น่ะบักแง้วอืม มาเบิ่งบักแง้วบักแง้วแม่นหิวอีหยังอีลงตรงนางไม่เอกแม่ค่ะ
เทียมกระเทียมหอมแดงค่ะมาทำน้ำพริกมาทำน้ำพริกมาทำน้ำพริก
หอมหอมเอิ้นขอหอมหน่อยแม่ค้าว่าซั่น ปีดปิ
มาทำน้ำพริก้ค่ะน้ำพริก
วว่าซั่น
เอามาตามความเป็นจริงนะล่ะ
เอากับความเป็นจริงไหนเห็นบ่แม่ค้าถือหอมมาเพิ่นก็หอมหอมหอมเพิ่นว่า คุณนะบักแง้วบักแง้วว่าซั่นเบิ่งดูว่าซั่นว่า
เออ น้ำพริกตาแดงน้ำพริกแมงดามาเด้ออาทิตย์หน้าเจอกันจ้า
อืม อืม นั่นเห็นบ่เราสิเฮ็ดน้ำพริกตาแดงว่าซั่นเป็นหยังค่อยตาแดงเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นน้ำพริกอื่นบ่มี
ตาตีบะเลยแดง
เงืดหลายกับเว้าไปเนาะพี่น้องเออกูน่ะอันนั้นผักหวานก็มีแล้วนี่เด้อหมดแดงไข่เป้งยังมีหมดผักอันเตี้ยวเนาะอืมปุ่นน่ะ สดๆใหม่ๆเนาะอืม บักแง้วหุ่นเด้ออาหารการกินชัยภูมิเราก็หม่ำนี่แหละเนาะไก่ยงไก่ย่างเนาะพี่น้อง ไปย่างไปเรื่อยๆเบิ่งดูสั่น แต่ว่าอันมื้อนี้มาเช้าเนี่ยเพิ่นก็ยังขายดีบักบกบักบกเบิ่งดูพุ่นน่ะ
โลกขัวเด้อจ้า
เดี๋ยวนะบักบกเนี่ยคุณยายกับมื้อนั่นแหละมาถ่ายแล้วเราก็นั่งกินข้าวเรากำลังเอิ้นบัดนี้มื้อนี้
มื้อนี้
มาถ่ายเราอีกบักบกพุ่นนะ แซ่บมื้อนั้นนั่นซื้อไปก็นั่งกินแบบผู้ใดเพิ่นก็เอาพริกแห้งอย่างมาส่งกันเนาะ
พริกแกงหอม
อืม พริกแห้งหอมมื้อนะสดๆ
ขนาดแบบนี้สวยแม่
เออแบบนี้อันนี้อันนี้ข้างกลับได้ไหม
ใหม่ๆเนาะ
ได้ครับผม
จ้า
เบิ่งดูพุ่นน่ะ
จ้าอย่าข้างเปลี่ยนข้างเปลี่ยนไม่ได้ข้างกลับ
มาเด้อค่ะเด้อมาอุดหนุนเด้อทางผ่านไปผ่านมาเนาะคุณยายแล้วก็นั่งนี่นี่ละอืม
เออคนโพดกาอารมณ์ดีอารมณ์ดีนะฮะ
อืม <laughs> เบิ่งบักบกเนาะโอ้ยผู้เพิ่นพาเพิ่นก็จังแม่นขยงขยันคักเนาะ
เออขยันก็ดอ
อืม ขยันพาเนาะพี่น้องอันนี้ขาวๆ
เพิ่นว่าอยากไปเฮ็ดงานกรุงเทพเพิ่นก็ต้องขยันนั่นแหละ
แม่นเบิ่งอันบ้านเฮามันก็บ่อดบ่อยากแล้วคันฮู้จักทำมาหากินเนาะจ้ะยาย
อันเฮ็ดหมู่นี้ได้ก็บ่ต้องไปกรุงเทพ
อืม แม่นว่าแต่เฮาอันขยันว่าซั่นเถาะ
ใช่
ไม่น้อยหน้าใครมันบ่จังหวัดเฮาภาคเฮาเอออันนี้ก็คือกลอยเด้อค่ะ ผลเราเขียนไว้ด้วยกลอยข้าวเหนียวเพิ่นว่า เป็นยาใจเป็นกลอยว่าซั่น
เฮ้ยขนเรือนมานี่นะ
อันนี้ก็เป็นมันพร้าวเนาะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ไปเรื่อยๆว่าซั่นเอาย่างเบิ่งขนุนพุ่นน่ะโอ้ยหอมเด้อย่างผ่าน ปลาสตอเพิ่นลงใหม่ๆพี่น้อง มามามาทายทายสดสดเลยเบิ่งเด้อภาคอีสานบ่ได้น้อยหน้าไผเด้อพุ่นน่ะอันแกะเม็ดเราก็มีกันผู้ใดขี้คร้านแกะเพิ่นว่า แต่ว่าอันนี้เนาะโอ้ยเบิ่งพี่น้องจ้า นี่จังหวัดชัยภูมิค่ะไม่ใช่แถวภาคใต้เด้อจังหวัดชัยภูมิหน้าวัดเขาบางเหยเด้อค่ะเด้อ พุ่นนะสตอแม่ อันที่เพิ่นแขวนไว้ก็มีเด้ออันนี้เพิ่นวางเนาะ สะอ่อนเนาะแม่นหยังดอกไม่ใช่ว่า ลูกไอ้เม็ดอันนั้นได้บ่ขี้ไล่บ่น้อยหนาทางภาคใต้เนาะ แบบเวอร์วังจริงๆนะจังหวัดเฮาเราไม่ได้ไปรับมาจากไหนบ้านเฮาเองแม่นบ่เออนี่คือบ้านเราจังหวัดชัยภูมิเองเด้อพี่น้อง คุณนะ ไข่ปองไข่ปิ้งเนาะกับธรรมดากันผู้ใดกี่ข้านซื้อไปอันแบบนั้นเนาะนั่นกับเพิ่นหนึ่งไว้นี่ไว้มีเสร็จสับเรียบร้อยว่าซั่นนั่นแม่ค่ะเพิ่นกำลังแขวนกำลังสารวันกับการแขวน <laughs> เอาเอาเอาแขวนก้อนค่อยสีทายว่าซั่น <laughs> เพิ่นเฮ็ดเป็นพวงมาลัยหยังว่าซั่นพวงมาลัยเบาไปว่าซั่นแม่ค่ะกับหัวหรอพวงมาลัยว่าซั่นเพิ่นแขวนสตอไว้ให้เบิ่งเนาะนี่พี่น้องเบิ่ง นี่ จังหวัดชัยภูมิเด้อค่ะเด้อบ่แม่นจากที่ภาคใต้เด้อที่ถ่ายอยู่นี่ location กันนี่แหละค่ะ เขาบางเฮยเนาะอืม เบิ่งดูพุ่นนะเป็นทางผ่าน ผู้ใดผ่านไปผ่านมาซื้อเป็นของฝากของตอนได้เนาะ พุ่นนะ อืมโอ้ย ข่อยสิฝ้าวยางนี่ข่อยลืมว่า เบิ่งดูพุ่นน่ะผักหวานเนาะพี่น้องเฮ็ดก็มีพุ่นน่ะ โอ้ย บักบก ของอยู่ของกินพี่น้อง
เนี่ยของยงกินนะครับเนาะ
พุ่นน่ะ โอ้ยเอามาสดๆใหม่ๆเลยพุ่นน่ะ โอ้ยมีหอดทุเรียนบ่นี่เอาเด้อเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าอันทุเรียนที่มีแต่ภาคอื่นน้ำบ้าน
เฮ้ยผมก็มี
เนี่ยเนี่ยเอาโปรโมทสิว่าซั่นว่าพุ่นใช้ภูมิก็มีเพิ่นว่า
ผมก็มีมันหวานกรอบๆเลยครับผม
อืม พุ่นนะลูกกำลังพอเหมาะพอกินเลยเนาะ
ผมกำลังพอกินแล้วครับผม
พุ่นนะ
พอดีจับพอดีพอดีซื้อ
เออพอดีซื้อแบบว่า บ่ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปมันบ่ตามกำลังที่อยากได้มันบ่
ตามกำลัง ตามกำลังที่ซื้อได้
เออ
พอจับพอไปได้
อุ้ยหอมพี่น้องหอมหอม
ครับผม
หอมมากเลยอะ โลจักบาทเนาะนี่ฮะเพิ่นอยากถาม อืมมีสองร้อยสองร้อยยี่เนาะอืมเบิ่งลูกพี่น้องจังหวัดชัยภูมิเด้อค่ะนี่บ่แม่นทางอื่นทางไกลเด้อแล้วก็ปลูกที่จังหวัดเราแม่นบ่ อ๋อ เป็นของระยองเจ้าของจังหวัดเฮาก็มีเนาะ
ครับผม
แต่ว่าอันเบิ่งลูกเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ อันนี้ไม่ได้โกหกเนาะบัดสิว่าเอ้ยเอาของจังหวัดเขามาเป็นจังหวัดเจ้าของบ่แม่นเนาะโปรโมทได้แล้วนะจ๊ะเป็นมาจากระยองนะคะระยอง <laughs> ว่าสันว่า
ระยองที่ ระยองที่สั่นจันทร์ครับ
<laughs> พ่อพ่อค่ะแม่ค่ะ อัน มันมีตลอดอะค่ะทุเรียนเพราะว่าอยู่ที่ว่าเขาสิไป survey จังหวัดใดเอามา แต่ว่าเบิ่งเด้อมีหอดผักหวานเด้อค่ะพุ่นน่ะ โอ้ยงามหลายว่าซั่น เบิ่งเด้อ โอ้ยงามงามพี่น้องจ้า ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวถ่ายใหม่ค่ะ